คลิปนี้ทิพย์จะพาเพื่อนๆมาเตรียมแปลงเพื่อปลูกบวบเหลี่ยมกันค่ะ ในการเตรียมแปลงนี้เราจะใช้แบบเพอร์มาคัลเจอร์นะคะ เกษตรแบบยั่งยืนใช้กิ่งไม้รากไม้ในการวางแปลงลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ดินลงไป ข้อดีของการทำแปลงแบบนี้ ในการใช้วัตถุดิบธรรมชาติในการรองแปลงผักไปกิ่งไม้ใบไม้เพื่อเป็นปุ๋ยในด้านล่างค่ะ และก็เพื่อเพิ่มความโปร่งของดินค่ะ เมื่อเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำเสาทำรั้วให้บวบเพื่อให้เลื้อยขึ้นสะดวกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมปลูกกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งว่าวิธีการทำแปลงแบบเพอร์มาคัลเจอร์แบบนี้จะได้ผลมากน้อยเพียงใดค่ะ